ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวของอีหล่าน้อยเรา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ มื้อนี้พี่น้องถ้าใครได้ติดตามเนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเราเนาะครับผมเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับผมเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งมื้อนี้อ่ามีการไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ ผ่าน TikTok พี่น้อง ผ่าน TikTok แล้วปรากฏว่าอีหล่าน้อยเราน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับผมเนาะ โทรหาพี่น้องน้องอ๊ะอายเนาะครับผมเนาะ ซึ่งปฏิกิริยาน้องอ๊ะอายจะเป็นจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันก่อน เดี๋ยวเราจั่งกลับมาเว้ากันเนาะครับผม
ดีใจ
โอ้ยอย่าเฮ็ดให้เอื้อยเขินหลาย
อื้อกระทันหันเลยหนูบ่ทันได้ตั้งตัวเลย
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก ยิ้มเปื้อยเปื้อยให้เพิ่น
แล้วน่าคืนเอื่อย
บ่เขิน
เอื้อยก็เขินอีหล่าคือกัน
อยากพ้อเอื้อยเด้
โอ้ยเอื้อยก็อยากพ้ออีหล่าคือกันเดะเดี๋ยว รู้บ่เอื้อยเบิ่งอีหล่ามื้ออีหล่า อั่น มื้อพ่อน้องนั่นไปรับอีหล่าอยู่เดะ
เอ้ยขอบคุณหลายๆจ้ะ
มาเรื่องน้องอ๊ะอาย
น้องอ๊ะอายสวัสดีค่ะวายเจอตัวแล้ว
ดีใจอะไร
เขินแรง เอ้า
เขินดีใจ
เบิ่งหน้าติล่ะเบิ่งหน้า
ไหนโอ้นี่ดิ นี่
ถ้าเขินมันก็เขินเลยนี่
กำลังไป
พี่ก็หน้าแดงแล้วเดี๋ยวพี่อะ
ออกแล้วน้องออกแล้ว
พี่ก็หน้าแดงนะครับตอนนี้
ไม่คือน้องตาฮักเด้ แล้วก็ ไปแล้ว ย่างไปแล้ว เขินจะมากดออก โอ้ยเนาะอ๊ะอาย
ครับ เป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้อง พี่น้อง ผมเชื่อว่าเนาะครับผม เอฟ ซี หลาน้อยเนาะครับผมเนาะ หรือว่า เอฟ ซี ของน้องอ๊ะอายเองเนาะครับผมเนาะ ได้เบิ่งคลิปนี้พี่น้อง คงจะยิ้มกันแก้มแตกเลยเนาะครับผมเนาะ น้องก็เขินเอื้อย เอื้อยก็เขินน้องพี่น้องเอ๋ยเนาะครับผมเนาะ น้องอ๊ะอายเขินจนหลงกดออกเนาะครับผม <laughs> เออเนาะครับผมเนาะกะในคลิปเนาะครับผมเนาะอีหลาน้อยกะได้เว้าถึงน้องอ๊ะอายเนาะครับผมเนาะน้องอ๊ะอายกะเว้าถึงอีหลาน้อยคือกันน้องอ๊ะอายก็บอกว่าอยากพ้อเอื้อยเนาะครับผมอีหลาน้อยก็บอกว่าเอื้อยก็อยากพ้ออ่าหล้าคือกันว่าซั้นเดะเนาะครับผมเนาะเอื้อยก็อยากพ้อหล้าคือกันเพราะว่าเอื้อยก็ได้เบิ่งคลิปอามื้ออ่าบอสนกเนาะครับผมเนาะไปรับน้องอ๊ะอายอยู่บ้านเดะว่าซั้นเดะแม่นน้องอ๊ะอายแม่นเขินไปหน้าพี่น้องแม่นดีใจไปหน้าเนาะครับผมเนาะน่ารักบ่พี่น้องว่าบ่าวอีสานเบิ่งบ่าวอีสานก็ยังยิ้มนำบ่หุบเลยพี่น้อง <laughs> ถือว่าเป็นเรื่องราวเนาะพี่น้องเนาะน่ารักน่ารักของทางอีหล่าน้อยเราแล้วก็น้องอ๊ะอายเนาะครับผมเนาะสักวันเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานเชื่อว่าคงจะได้ร่วมงานกันในสักวันเนาะครับผมเนาะรอแค่เวลาจัดสรรแหละเนาะครับผมเนาะคือจั่งบอสโจว่าเนาะครับผมเนาะแต่ว่าผมเชื่อว่าน่าจะเร็วๆนี้ล่ะพี่น้องอ่าอีหล่าน้อยกับน้องอ๊ะอายน่าจะได้พบกันและได้ร่วมงานกันเนาะครับผม ครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปบ่าวอีสานกันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะพี่น้องมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่เมื่อได้เบิ่งคลิปนี้กันแล้วเนาะครับผมอ่าส่วนบ่าวอีสานเองพี่น้องยิ้มบ่หุบพี่น้องยิ้มแก้มแตกเลยเนาะครับผมครับผู้ใดมักคลิปแบบนี้นะครับผมเนาะก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานแหน่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับผมเนาะอ่าของทางช่องบ่าวอีสานกดถูกใจเด้อพี่น้องช่วงนี้อ่า YouTube เนาะพี่น้องเนาะโดนปิดกั้นเนาะพี่น้องเนาะเป็นกันหลายช่องเลยพี่น้องช่องบ่าวอีสานก็เป็นหนึ่งในนั้นคือกันพี่น้องช่วงนี้ YouTube โดนปิดกั้นเนาะครับผมเนาะพี่น้องก็นั่นล่ะพี่น้องช่วยอ่าเปิดการมองเห็นให้ช่องบ่าวอีสานแหน่ด้วยการกดถูกใจกดไลก์กดแชร์เนาะครับผมเนาะ ครับสุดท้ายนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวอีสานเนาะพี่น้องได้เอาอ่าผลงานของน้องอ๊ะอายเนาะครับผมเนาะที่ได้ร้องเนาะครับผมเนาะมื้อที่เปิดตัวน้องอ๊ะอายอย่างเป็นทางการเนาะครับผมเนาะอ่าน้องอ๊ะอายเนาะพี่น้องเนาะหยิบเพลงอีหล่าน้อยเราเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านพี่น้องเอามาร้องบนเวทีเนาะครับผมเนาะเอามาร้องในไลฟ์สดอ่าไลฟ์สดนั้นเนาะครับผมเนาะจะเป็นจั่งใดพี่น้องเนาะครับผมจะมีความประทับใจหยังเกิดขึ้นอยากให้พี่น้องไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับผม
สั่งโน้ตเพลงนี้มาไว้ตะโดนแล้วบ่ได้คืนว่าแต่ผู้ใดร้อง อยู่ๆมีคนมาร้องแล้วบัดนี้
เด็กตาดำดำกอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพำหมอสามยังนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ใน วง หอบเอาความฝัน มาจมอยู่หลัง หัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงดับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอรำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งขึ้นล้างถ้วยล้าง เพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนลองเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเถื่อมี เอฟ ซี นำเขา